ครับ มาให้ดูอีกนะครับ แล้วเดี๋ยวคอยชมคลิปเต็มนะครับ ก็จะดูมีเหรียญแท้ครับ มีเหรียญแท้กับเหรียญเก๊นะครับ ก็ จะ เปรียบเทียบนะครับ ในเรื่องของการศึกษาเห็นไหมครับ นี่คือเก๊สองเหรียญเลยนะจริงเก๊สามเหรียญนะครับเนี่ย มีอยู่นะครับ เก๊ทั้งสามเหรียญท่านดูนะครับด้านข้าง รอยต่างๆเหมือนกับเปียบนะครับ แต่ว่านี้คลิป short เหมือนcoming soon ก่อนนะครับ title ให้ดูก่อน ดูตำแหน่งดูการถอดพิมพ์นะครับ จะเหมือนกันหมดนะครับ จะเหมือนกันหมด หูเหรียญเห็นไหมตำแหน่งปากเป็งหูเหรียญเหมือนกันหมดนะครับ เดี๋ยวผมจะชี้ให้ดูตำหนิต่างๆ ถอดมาเหมือนกันเป๊ะนะครับ ถอดมาเหมือนกันเป๊ะเลยนะครับเนี่ยแม้ทั้งเม็ดนี้นะเนี่ยเม็ดตุ่มๆเห็นไหมเนี่ยตุ่มๆมีทุกตุ่มนะครับเดี๋ยวสามตุ่ม <laughs> มีสามเหรียญสามตุ่มเลยนะ